สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแก้ MicrosoftWord ของเรานะครับ ตัวเลื่อนขึ้นลงกับซ้ายขวาหายไปนะครับ ปกติจะมีตัวเลื่อนขึ้นลงอย่างนี้นะครับ หรือว่าตัวเลื่อนซ้ายขวาด้านล่างนะครับ จะมีอยู่นะครับ ถ้ามันหายไปนะครับ ก็ไปดูวิธีการแก้เลยนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้เราไป ที่มุมซ้ายบนนะครับคำว่าไฟล์นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ คำว่าตัวเลือกนะครับ จะอยู่แถบ ซ้ายมือนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่จะมีขีดอยู่แล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้ง หน้าต่างตัวเลือกของ Word มานะครับ ก็ ให้เราไปที่เมนูนี้นะครับ ขั้นสูงครับนี่ กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ให้เราทำการ เลื่อนลงมานะครับ เราจะเลื่อนกับสกรอลเมาส์หรือจะรูดตรงนี้ก็ได้ครับ เลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ การแสดงผลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามองหาคำว่าแสดงแถบเลื่อนแนวนอนนะครับ กับแสดงแถบเลื่อนแนวตั้งนะครับ ก็คือ สองช่องนี้ที่มันหายไปก็เพราะว่าไม่ได้ติ๊กถูกไว้นะครับ ก็ให้เราติ๊กถูกนะครับ ให้มันขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูก แล้วก็สีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตกลงได้เลย นี่หลังจากนั้นก็ ตัวเลื่อนก็จะกลับมาแล้วนะครับนี่ ด้านบนด้านล่างนะครับ แนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ